กันหมดเลย
อ้าว เออมาวันไหนก็มาเถอะ
เออวันไหนก็มาเถอะ ทำไมโซ่ร้องเพอจัง
คำพูดนับร้อยพัน
น่ารักมากแกเนี่ย อุ้ย เลอะเลย
เหมือนบ็อกเซอร์ไหม
นั้นเคยมี เมื่อมีเธอคนที่แสนดีตรงนี้ โอ้ มากกว่านั้น ยังมีกันและกันมาแค่ไหน มีเพียงคำว่ารักที่สองเรานั้นเข้าใจ รักเพียงเธอและตลอดไป โอ้โห
ท่าโอเคป่ะ
ไหนไหนไหน
นี่ก็ฟรีไปเล่นๆนะ
อ๋อใส่ด้วยใช่ไหม
ฉันรู้และเข้าใจคำว่าสองเรา ไม่ว่าจะร้อนหรือว่าจะหนาวก็ไม่กลัว มีเธอที่รักในใจ ให้ฉันก้าวเดินต่อไป
ตอนท่อนเนี้ยร้อง
อ่า
นั้นเคยมี เมื่อมีเธอคนที่แสนดีตรงนี้ โอ้ มากกว่านั้น ยิ่งมีกันและกันมาแค่ไหน มีเพียงคำว่ารักที่สองเรานั้นเข้าใจ รักเพียงเธอและตลอดไป โอ้ no แค่เธอกับฉัน จะมีเพียงสองเราต่อจากนี้
ได้เพราะใช้ท่าที่มันเกี่ยวข้องกับเนื้อเพลงด้วยเออ ซื้อซื้อซื้อ
พี่ โอเคครับพี่ มีเพียงคำว่ารักที่สองเรานั้นเข้าใจ ฮะ สวัสดีอ่ะคืออะไร
โอ้ได้ feel ได้ feel ดิได้ feel ดิ
มาใหม่ไล่มานะ เดี๋ยวไล่มาอย่างนี้อย่างนี้ แล้วก็โซนี่แล้วก็โซ่แล้วเคปิดนะ3 4หนักๆเลยไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
แป๊บเลย